สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอดสร้างชีวิตจากลิขิตดาวนะครับ ก็มาเจอเจอเจอกันนะครับ ทุกคำเรียกร้องอาจารย์รีบทำคลิปให้ผมหน่อย โอ้โห มีคนทักมาอย่างนี้เลยนะ ผมก็โอ้ยค่อยก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะก็ตอบไปนะว่า เราไม่ค่อยสบายนะครับ ก็สิ้นปีนี้เรามีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดแล้วก็อ่ะผ่าตัดใหญ่ซะเลยตัดปัญหานะครับ ก็คุณหมอบอกว่าให้พักร่างกายประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ แบบโหดร้ายสุด สาม สัปดาห์ นะครับ แบบ ดื่มได้เฉพาะน้ำเปล่านะครับ ก็คือน้ำซุปน้ำกงน้ำแกงนี่ครับ เรียกว่าหยอดน้ำข้าวต้มเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ต้องเป็นแบบนั้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะรีวิวให้ฟัง แล้วก็รีวิวให้ดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ แล้วทำไมต้องผ่าช่วงนี้ล่ะ ผมจะมาอธิบายทุก step ให้คุณฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ท่านใดนะ ถูกลอตเตอรี่ฝากไปทำบุญด้วยนะ ไม่ใช่ทำบุญกับผมเนาะ สมมติว่าคุณถูกได้หมื่นนึง คุณก็ไปหย่อนในตู้ตามดวงคุณนะครับ สัก ห้าบาท สิบบาท ร้อย สองร้อย โอ้ เท่านี้ก็ปลื้มแล้วครับ แล้วบุญต่อบุญนะครับ เพราะ สองสาม งวดสุดท้ายมาเนี่ย โอ้โห ผมเห็นคนถูกลอตเตอรี่เยอะมาก นี่คือปรากฏการณ์ที่แบบ หาดูได้ยากนะครับ แล้วก็ รีวิวไปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็เหนืออื่นใดนะครับ เหนืออื่นใด สายใดสายคำนวณนะครับ ซื้อได้เลยสั่งจองได้เลย ท่านใดที่ชอบคำนวณด้วยตัวเองนะ ไม่ไม่ชอบแบบฟังโหรวิศวะกว่าจะรอเสียเวลาขอคิดล่วงหน้าได้ไหม อันนี้ตามจะตามใจคุณเลย คุณก็เล่มนี้คุณคำนวณเองได้เก่งกว่าผมแน่นอนนะครับ วันนี้อาจจะพูด ห้องมันอาจจะขาดหายไปนะครับ ห้องเสียงนะครับ เพราะว่านี่แหละคือปัญหาผม ผมจะไปรักษาตัวเรื่องประเภทนี้อยู่ครับนะ แล้วก็ท่านใดที่จะสนับสนุนเนาะ เล่มนี้ปีหกเก้านะครับ คำนวณตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน แล้วก็เล่มปัจจุบันเนี่ยครับ นะครับ ก็คำนวณ ที่ว่า ผมก็ว่าถ้าเกิดคุณซื้อเนี่ยคุ้ม นะครับ ถูกงวดสองงวดก็เกินคุ้มแล้วเลยครับ เดี๋ยว จะทำอะไรให้ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมาก ทำตามสัญญาแล้วนะ ก็ วันที่หนึ่งธันวาคมหกแปด เอาเป็นในทางขอร้องนะไหว้เลย เอาเป็นในทางนะครับ ถ้าชื่นชอบตัวเลขใด เอาตัวเลขเดียวพออย่าไปคิดเยอะนะครับ แต่ผมจะแบบกว้างๆผมจะอัดมาให้เล็กลง ตามแบบฉบับของโหราศาสตร์ แล้วก็ท่านใดสนใจก็นี่เลยนะครับ ข้างบนนี้แหละนะครับ ติดต่อน้องเขาได้เลยแอดมินนะครับ ผมจะหายไปประมาณสิบ สิบ สิบกว่าวันเนี่ยผมก็จะฝากเอ้ยฝากดูแลฝากดูแลฝากตอบคอมเมนต์ชาวบ้านเขาด้วยเด้อนะครับปกติผมจะตอบเองนะครับเห็นไหมคุยนิดนึงเสียงผมเริ่มไม่มีแล้วนะครับหนักมากนะครับงวดนี้นะครับผมรีขออนุญาตรีวิวสั้นๆแล้วกัน สั้นผมนี่ก็ยาวพอสมควรนั่นแหละนี่คืองวดของคนที่อยู่ในกลุ่มและ สนับสนุนหนังสือเล่มนี้ อ่ะพูดตรงๆเลยนะครับและหนึ่งอย่างที่ผมชอบ ในแนวคิดของเขาฟังผมนะ เขาบอกว่าเขาซื้อหนังสือไป แต่เขาไม่ได้ใช้สูตรผมสูตรเดียวอ่านี่ผมชอบ เอ่อ มีอะไรก็เดี๋ยวขออภัยนะมีอะไรก็พูดกันตรงๆเลยนะครับเพราะอะไร มันถูกต้องแล้วนะครับมันถูกต้องแล้วทำไมถูกต้องล่ะอาจารย์เพราะอะไรเอาไว้เป็นแนวทางเห็นไหมครับเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง เขาเขาฟังผมนะครับเขาฟังว่าอาจารย์อาจารย์บอกว่าตั้งแต่เดือนเอ่อ พฤษภาเอ่อกรกฎาคมขออภัยด้วย ถึง เอ่อกรกฎาคมหกแปดนะถึง สิบสามกพ หกเก้าต้องซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ดเลือกเอาแล้วแต่คุณชอบต้องซื้อเลยนะ ผมเขาบอกว่าต้อง ฟังอาจารย์แล้วต้องซื้อ นะครับ เขาก็บอกว่า ถ้าไม่มีเหตุผลเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าอะไรครับเนี่ยครับเหตุผล เจ้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเขาจะมารวมตัวกัน อยู่ณราศีกุมเนี่ย บางตำราเขาบอกว่าร้อยปีวนมาหนึ่งครั้ง ร้อยปีนะผมอยู่ไม่ถึงหรอกแต่ที่แน่ๆนะครับเจ้าเจ้าเจ้าเสาเลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยคุณสังเกตดูเลขเจ็ดมาบ่อยมากแต่อย่าไปทุ่มเทอะไรกับมันมากแต่ให้รู้ไว้นะครับ สามสิบปีวนมาแบบนี้ หนึ่งรอบ ของโหราศาสตร์สามสิบปีนะฟังนะสามสิบปีส่วนเจ้าเจ็ดเจ้าแปดจะมาเจอกันเนี่ยร้อยปี จะมาเจอแบบนี้ ดังนั้นเขาว่าอ้าวอาจารย์เพลินๆงวดนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ครับผมรีวิวไปแล้วนะเขาซื้อตามเนี้ย ผมก็เลยถามว่าซื้อเลขอะไรบ้างโอ้อันนี้ของคนนี้นะนี่เขาได้รับเงินจริงนะทุกท่านได้รับเงินจริงนะนี่คือในกลุ่มเขาบอกว่าซื้อเจ็ดแปดกับแปดเจ็ดอาจารย์อย่างละใบ โอ้ผมก็บอกโอ้สาธุถูกลอตเตอรี่มันก็บุญแล้วนะครับสองตัวสามตัวนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับอาจารย์ปิดหน้าเขาทำไม ป้องกันนะครับป้องกันยืมตังค์นะครับญาติเขาเยอะอยู่พอสมควรได้เล่าให้ฟังดังนั้นโจทย์ง่ายมากครับ เขาก็ซื้อแค่นี้อย่างละใบคุณคิดดูซื้ออย่างละใบนะครับผมว่าผมเป็นคนไม่เล่นลอตเตอรี่แล้วนะไม่ไม่เล่นอะไรแล้วนะผมยังไม่สองก็สี่ใบเมื่อก่อนสองเดี๋ยวนี้สี่นะครับทะลุไปบ้างดังนั้นผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะคุณก็ย้อนกลับไปฝากขอบคุณสองท่านสามท่านนี้ด้วยนะนะครับขออนุญาตรูปลง งวดต่อมา ผมก็ให้ตามนี้นะนะครับผมก็ยังเจ็ดแปดแปดเจ็ดเหมือนเดิมนี่แหละ นะครับ เพราะอะไรเพราะเพราะบางทีอะครับมันก็ยังมีอารมณ์แค่ว่ามันก็เป็นไปได้อยู่เลยอะไรที่เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้เท่านั้นแหละนะครับเราอย่าไปคิดมาก เราก็ติ่งติ่งไว้ดังนั้นผมก็ยังให้นะว่าเออหนึ่งหกเนี่ยคุณก็ลองย้อนกลับไปดูว่าผม ผมเอ่อเขาเรียกว่าทำคลิปวิดีโอเนี่ย ถ้าจะสนับสนุนหนังสือเนาะย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับว่าโหราศาสตร์ไม่หลอกลวงดังนั้นผมก็ หนึ่งหกเนาะติดติดไว้อันนี้พี่สาวถูกลอตเตอรี่สองใบอ่าอันนี้ผมผม ผมก็ยืนยันนะครับว่าพี่สาวถูกเห็นไหม ผมมันก็มีครับอารมณ์ครับ มันก็ไม่แทบจะไม่หนีกันเท่าไหร่นะ เนี่ยครับแค่มันจะสามตัวอยู่แล้วนะครับแต่โอ้โหสามตัวขนาดนั้นมันก็อืมน่าคิดพอสมควรนะครับแต่ก็นี่แหละครับก็ไม่เราพยายามจะไม่ตีเขาโกรธตัวเองนะครับให้แนวทางไว้ ส่วนงวดนี้ผมต้องขอโทษลูกศิษย์นะอันนี้เป็นลูกศิษย์เลยนะไปเรียน เรียนที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวจะผมจะบอกว่าเรียนที่ไหนนะครับปกติผมสอนคำนวณลอตเตอรี่นะสามหมื่นบาท ต่อคอร์สนะครับสามหมื่นนะสอนในนี้แต่ไปเรียนที่นี่ร้อยห้าบาท ปูทางคุณเก่งเลย ร้อยห้าบาทนะปูทางคุณเก่งเลยนะครับแล้วแต่คุณนะเรียนส่วนตัวสามหมื่นเรียนที่นี่ร้อยห้าบาทนี่ว่ากันไม่ได้เพศวัยอายุฐานะนะ ผมถามว่าโกรธผมไหมลูกศิษย์เรียน อาจารย์เห็นไหมเลขอะไรเขาซื้อครับเหมือนเดิมเขาก็ฟังครับอาจารย์บอกว่าเจ็ดเจ็ดแปดหนูก็ดูของอาจารย์นี่แหละนะครับไปเรียนคุ้มเห็นไหมเนี่ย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 นะครับ เขาก็ได้เจ็ดแปดแปดเจ็ดมา ผมถามว่าทำไมซื้อตั้งห้าใบอาจารย์บอกซื้อแค่นี้ก็พอแล้วทุนเดิมหนูไม่มีโชค อย่าโลภโอ้อันนี้ผมผมบอกไม่โกรธผมเหรอไม่โกรธเหรออาจารย์ร้อยวันพันปีก็ว่ากันไปนะครับนี่นี่คือหัวใจคนที่น่ารักมากนี่คือหนึ่งคนที่น่ารักแต่เขารู้โหราศาสตร์นะอย่าลืมนะเขารู้โหราศาสตร์ นะครับอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังเมื่อกี้ผมผมเห็นแวบๆว่ามีตัวเลขอะไรอยู่ในนี้บ้างเนาะนะครับมีไหม เห็นแวบๆอยู่เนาะ เก้าแปดแปดเก้ามีไหมในนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็พอพอได้อยู่นะจะว่าไปนะแต่คุณแม่ผมก็จับจับอยู่แถวๆนี้เออลืมไปว่าคุณแม่ผมถูกเออคุณแม่ผมถูกแม่บอกว่าโอ้ยหลานนี่ เวลาถูกลอตเตอรี่นะหลานนี่รักแม่มากเลยรู้ไหมทำไมอ่ะวิ่งมาหิวนู่นหิวนี่หิวนี่หิวนู่นแล้วก็ในสังคมน่ารักนะครับดังนั้นคุณแม่ผมถูกคนนี้ก็ถูก นะครับไม่ได้อวยนะแต่มันคือภาคคำนวณล่วงหน้าคุณเข้าใจไหมเขาคำนวณล่วงหน้านะครับงวดนี้ ผมบอกทุกท่านว่าผมจะซื้อเนี่ยมิดเกย์ <laughs> นะผมก็เขียนไว้นะผมก็ขำๆตัวเองนะ อันนี้คือน้องเอดน้องแอดมินนะพูดตรงๆอาจารย์คนอื่นเขาถูกก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าหนึ่งชอบโดยธรรมชาติ เห็นไหมความน่ารักนะอันนี้แอดมินนะไม่ใช่ผมนะ ผมก็ซื้อเหมือนกันสามเก้า นะครับเขาบอกอะไรผมรู้ไหมครับแอดมินผมบอกว่า อาจารย์ดูที่ความความที่มันแบบมันจะต้องซื้ออ่ะนึกออกไหมมันจะต้องซื้อใช้คำนี้มันต้องซื้อนะครับแต่ดูสิคุณ คุณเชื่อไหม เออไม่มีสองเก้าในนี้ <laughs> ผมก็นั่งหัวเราะนะเอ้ยไอ้ดวงคนนี่นะไอ้ใบใบเดียวถูกวันที่หนึ่ง อันนี้เอาทุกใบเลย แต่ไม่มีสอง นะครับไม่มีสองสามเก้าโอ้อันเนี้ยว่ากันไม่ได้นะครับแต่หลังๆมาเขาก็ง่ะนะครับเล่าสู่กันฟังก็ก็เป็นน้ำจิ้มให้ฟังนะพูดแล้วมันก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปแต่ก็มีหลายนี่นะครับก็เข้าอยู่นะหลายจุดอยู่นะครับแต่ผม present เยอะไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าว่านะครับอ่ะต่อมาที่บอกว่าเรียน ที่นี่นะครับผมสอน ทุกวันอาทิตย์ นะครับท่านใดก็ทักไป ครั้งนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่ นะครับเขาเปลี่ยนระบบใหม่การลงทะเบียนยากมาก ต้องลงด้วยตัวเองนะครับผมแจ้งล่วงหน้าก่อนแล้วก็โทรไปถามที่นี่เลย ปกติผมเนี่ยเขาจะลงทะเบียนตั้งแต่เดือนพฤศจิพฤศจิกายนธันวา นะครับธันวาคม อันนี้ปกติแต่งวดนี้คือ ระบบขัดข้องนิดหน่อย ต้องพูดคำนี้ผมโทรไปทักเมื่อวานนี้แล้วผมโทรไปถามพี่แหม่มแล้วพี่แหม่มน่ารักมากนะครับ โทรไปถามเขาพี่แหม่มว่าใจเย็นนะอาจารย์ใจเย็น นะครับมีคนมาสมัครอาจารย์เยอะมากนะครับงวดที่แล้วมีคนไปสมัครประมาณเจ็ดสิบสามคนเรียนเรียนจริงประมาณหกสิบสี่คนถ้าจำไม่ผิดนะก็ขอขอบคุณนะที่นี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านผอ.เปิดห้องแอร์ให้คนไปเรียนนะครับเปิดตีไม่มีนะครับเปิดตีไม่มีก็ขอขอบคุณท่านรองแล้วก็ผอ.นะเพราะทุกคนโอ้โหเจ็ดสิบคนมันเยอะมากแล้วมันร้อนนะครับ ก็ครั้งนี้เขาบอกเยอะแต่ครั้งนี้ผมจะสอนนะผมจะบอกว่าสอนอันนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะมาแล้ว พูดไปบ่อยเรื่องนี้ก็คือเปิดสอน ไพ่จิตวิญญาณ คุณนะครับ ไม่ต้องเก่งอย่าเอาเขามาเก่งมาใช้ สำหรับคุณอยากใฝ่เรียนใฝ่รู้คุณมาเรียนคุณเก่งแน่นอนผมจะสอนให้คุณจนคุณเปิดสำนักได้ สอนอะไรบ้างสอนไพ่ทาโร่ไพ่ป๊อก ไพ่แปลกพิสดารอะไรต่างที่คุณมีผมจะสอนให้คุณแบบ ดูด้วยใจอะ เอาจิตคุณมาดู ผมจะสอนทั้งวิธีการจุนเจิม นะครับ สอนคาถาอาคม สอนวิธีต่างๆที่คุณ ไปยืนอยู่ หน้าคนอื่นได้เลย เปิดสำนักได้เลยพิธีกรรมพิธีการผมสอนหมด นะครับเพราะผมถูกสอนมาแบบนั้น การตั้งการไหว้การบวงสรวงการดูแลไพ่การจุนเจิมไพ่ลูกค้ามาคุณต้องทำยังไงไม่ใช่โอ้ยเก่งอยู่คนเดียวอย่าถ้างั้นมันไม่เป็นศาสตร์ นะครับผมจะสอน มาเรียนครั้งเดียวนะครับเก่งแน่นอน นะครับแต่ผมเป็นคนสอนไวสอนเร็ว ผมจะบอกว่าจดอัดตามอัธยาศัยผมไม่หวงวิชา นะครับให้คุณเลี้ยงชีพคุณได้รอดผมจะสาธุนะครับดังนั้น มาลงคอร์สเรียนกันนะครับผมจะสลับแบบนี้คือผมจะสอนโหราศาสตร์ สอนชัยภูมิฮวงจุ้ยสอนไพ่ แต่ไม่รู้ว่าไพ่จะสอนยาวนานขนาดไหนบังเอิญว่า ครูท่านหนึ่งเขาไปเรียนผมก็เลยขอผอว่าผมขออนุญาตสอนเนาะนะครับถ้าเกิดท่านกลับมาผมก็จะไม่สอนดังนั้นก็นี่คือจังหวะที่อ่ะสอนก็สอนนะประกาศไว้ณที่นี้ ต่อมาเรามาเริ่มกันเลยยาวมากชี้เลขเด่นลอตเตอรี่วันที่หนึ่งธันวาคมหกเก้า สูตรแรกนะครับคนไปเรียนโหราศาสตร์ต้องรู้นะครับเพราะอะไรเป็นพื้นฐาน เกษตรบดีแปลว่าอะไรลูกศิษย์มีกินมีใช้ไม่ลำบากแปลว่ารวยแต่รวยระดับไหนประเทศหรือไม่ใช่ รวยกว่าพี่น้องตระกูล บ้านเกิดตัวเองนี่คือที่ถูกต้องที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าทุนเดิมคุณเนี่ยโอ้โห รวยระดับจังหวัดเนี่ยคุณเป็นประเทศแน่นอนนะดังนั้นจันทร์อยู่ราศีมีน เลขสองดาวที่ได้ก็ตามนี่เลย ชอบเลขใดเอาเลขหนึ่งไม่ชอบเลขใดก็ตัดสูตรนี้ทิ้งไปนะครับแต่สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกหนึ่งสูตรเหมือนกัน ต่อมานะสูตรนับดาวนับจากดาวอาทิตย์เลขหนึ่งไปหาดาวจันทร์นับได้ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาห้า เป็นดาวเคลื่อนดาราคอยดังนั้นได้อะไรสี่ห้าหกนะครับ ซื้อเลยนะครับมีโอกาสอยู่ งามๆยามราชการเลยครับ ก็อันนี้คำนวณแบบ พอได้นะครับดังนั้น ได้เลขสี่คุณชอบเลขใดเอาเลขหนึ่งก็พอ ต่อมาต่อมาทักษะ อันนี้ครับสูตรนี้เนี่ยคุณแม่ผมไม่ทิ้งและรู้อยู่สูตรเดียวและลูกค้าผมที่รางวัลที่หนึ่งนะ ก็หนึ่งสูตรที่เขาใช้คือสูตรนี้ นะครับ แล้วก็เห็นเมื่อวานนี่บอกว่า อาจารย์เดี๋ยวจะขอมาเรียนที่กรุงเทพนะเขาอยู่ต่างจังหวัดผมว่าเอาตามใจเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ดีครับ ดังนั้นคุณชอบเลขใดเอาเลขหนึ่งพอ ต่อมาสูตรโหราศาสตร์ไทยที่ คัดสรรมาสำหรับคุณภาคคำนวณนะครับดังนั้น เวลาที่ลอตเตอรี่ออกราศีเมษ นะครับเจ้าเรือนเป็นอังคาร ติ่งสามไม่ไหมเอาแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ติ่งติ่งสามไม่ไหมเหมือนเดิมผมก็จะเออมันก็สามก็น่าสนใจอยู่นะผมก็จะซื้ออีกนะครับจะซื้ออีกนะครับแต่อาจจะไม่เก้าสามก็สามเก้าอ่ะ นะครับแต่ไม่ซื้อเยอะใบเดียว คนซื้อใบเดียวยังถูกรางวัลที่หนึ่งเลยแล้วก็ใบเดียวก็พอนะครับอย่าโลภอย่าโลภนะครับดังนั้นออกที่ราศีเมษหนึ่งร้อยยี่สิบนาที เราก็มาซอยเป็นนาทีให้กับคุณ อ่ะนิดนึงสอนเบื้องต้นก่อนที่เขาเรียกว่าโคตรนวางทุกคนถามก็อธิบายบ่อยๆอาจารย์เขาเรียกโคตรนวางนวางโคตรคืออีหยังอาจารย์อีหยังอ่ะนะครับคือมีเลขวงนอกกับวงในซ้ำกัน นี่เขาเรียกว่าโคตรนวางโอ้อาจารย์อย่างนั้นลอตเตอรี่มันก็ออกเยอะดิก็ว่ากันบ่ได้เด้อนะครับนี่คือสูตรที่ง่ายๆนะครับ แต่ก็มาเหมือนกันนะครับกับอีกสูตรหนึ่งผมสอนล่วงหน้าเลยลูกค้าเขาบอกว่าอาจารย์มีดาวมีดาวเนี่ยหนูซื้อแค่นี้แหละ เนี่ย มีดาวอ่ะมันอยู่ร่วมกับดาวอะไรหนูซื้อแค่หนูซื้อไม่ไม่ซื้อเคยไม่เคยเกินเลยอาจารย์ ถูกทุกงวดไหมไม่ถูกทุกงวดแต่มันปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดเขาถูกสิบหกถึงสิบแปดงวด โอ้โหเลยนะ งวดเดียวก็หรูแล้วนะครับอันนี้สิบหกถึงสิบแปดงวดแค่เอาเจ้าเนี่ย เขาก็บอกอาจารย์มีหนึ่งหกหนึ่งสาม อะไรอีกอาจารย์เล็งเรียนโหราศาสตร์มาเขาเรียนมาเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดโอ้อาจารย์มันจะเยอะไปใจเขาก็จะบอกเขาก็จะอ่ะตัดไปน้อยมันไกลเกินเนี่ยอันนี้แล้วแต่เขานะดังนั้นเขาก็จะ เอ่อประมาณอยู่แค่นี้แหละนี่ ครับโอ้อาจารย์มันมีนี่อีกนะอันนี้นี่รู้โหราศาสตร์อีกเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเช่นอะไรโอ้เช่นเลยดีกว่าจะได้ข้ามไปเลยเช่นอะไร แนวคนรู้โหราศาสตร์เนาะหนึ่งหก หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสองเนี่ยครับหลักๆเพราะอะไรมุมดาวมันสวย เขาก็จะเอาแค่นี้แหละนะครับ เรียบร้อยนะ ผมก็จะมาซอยเป็นนาทีคุณ ออกที่ราศี เมษนะครับ ผมคำนวณให้ที่สามแปดดังนั้นสามแปดก็เอาตรงนี้เลยเลขสองตัวเนาะนะครับดังนั้นถ้าถ้าเกิดผมซื้อเนาะผมก็จะเอาลัคนามาตั้งตรงนี้ผมได้ศูนย์สอง ได้ สี่เจ็ด ได้เจ็ดศูนย์ เล็งไหมอาจารย์มันจะเยอะไปได้ก่อนศูนย์หนึ่งเยอะแล้วแหละอาจารย์เยอะก็อย่าไปซื้อ เห็นไหมครับอีกตัวสุดท้ายล่ะหนึ่งศูนย์หก มันจะเยอะไปถ้าผมจะซื้ออ่าถ้าเกิดผมอ่ะศูนย์ห้าอีก เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดออกเวลานี้มันก็ว่าตามกฎไงฮะ ถูกไหม กฎก็คือกฎ นะครับต่อให้มันเยอะเราก็ต้องเลือกสิเราเราจะไปทุ่มเทเลยกับ บางอย่างมันเยอะเกินไปถ้าผมจะซื้อผมจะซื้อสองตัวในนี้ นะครับก่อนนะแต่เราก็ไปคัดทิ้งนะครับก็คือศูนย์ห้า กับ สองศูนย์ ก็คือจับต้องพอได้ นั่นเองเนาะนอกนั้นเอาไว้สามตัว ต่อมาถ้าเกิดออกสามสามเออสามเก้าสี่ศูนย์ล่ะ ลัคนามาตั้งเล็งไหมเล็งไม่มีโยกหน้ามีไหม โยกหลังมีไหมโอเคโยกหลังมีผมก็จะได้หกเก้ากับหกสามอ๋อขออภัยได้เก้าเก้าสาม เริ่มจะซ้ำแล้วนะเห็นไหมซ้ำแล้วตัวนี้ซ้ำแน่นอน นะครับ อ่ะถ้าเกิดออกสี่ศูนย์ล่ะ ได้ห้าห้ากับห้าสองเห็นไหมซ้ำแล้ว อ่าห้าห้า ถ้าเกิดถูกไปซื้อล่ะ <laughs> ผมขออนุญาตห้าสองเนาะเลขเบิ้ลนะโอ้ยนะครับ บอกมากเท่าไหร่เนาะนะครับ อ่ะมาต่อถ้าเกิดออกถึงสี่สิบ ดังนั้นได้หกสาม สามหก กับเจ็ดแปดแปดเจ็ดเห็นไหมน่าสนไหมน่าสนนะครับติ่งติ่งไม่ใบหนึ่งก็ยังดีแต่ถ้าเกิดผมติ่งนะหลักพี่เสียดายน้องมันออกบ่อยนะในใจเนาะคนจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็จะเอานี่สามหกละกันงวดนี้นะครับนะครับตัวที่สามหกก็จะซื้อเหมือนกัน ต่อมาออกเวลานี้ล่ะเวลาลักชนลักนะครับได้เลข เก้าสอง สามแล้วนะทุกท่านกับสองแปด แล้วแต่ท่านเลยนะครับท่านจะซื้ออะไรอ่ะมีอีกสองสี่ นะครับอ่ะถ้าเกิดผมซื้อซื้อสองแปด ไม่อยากตัดแต่ก็ต้องเลือกนะครับเพราะตัวเลขมันจะเยอะ อ่ะเอาขออภัยด้วยสูตรอาจารย์ผม ท่านจะซื้อแบบจับต้องได้นี่หนึ่งตัว สองแปด เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้า ห้าห้า ห้าสอง สี่เก้าสี่ เก้าสามนะครับเพราะว่า เวลาลักใหญ่ออกเวลานี้ ท่านจะแนะนำประมาณนี้แหละไม่เกิน นะครับเราเราก็มา อ่ะขายตัวหนึ่งเอ่อ สามหก เราก็ลองดูว่าหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบแล้วก็มาคัดออกให้มันเหลือสักสี่ใบในนี้ดีไหม แล้วมันก็จะไปรวมกับเลขสามตัวอีกในนั้นอีกทีหนึ่งสเต็ปมันง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใจผมล่ะโอ้เดี๋ยวเข้าไปดูสุดท้าย <laughs> อาจารย์อย่าหลายใจอย่าหลายใจนะครับรางวัลที่หนึ่งนะคำนวณที่ หนึ่งห้าสี่หก อ่ะมาดูกัน เหมือนเดิมออกที่ราศีเมษ เราก็มาแตก ราศีโอ้ซ้ำรอยเดิมนะครับถ้าออกที่สี่หกถึงสี่เจ็ดล่ะ ตัวเลขก็จะได้สามได้ตามนี้นะ เจ็ดแปดเก้า สี่สามเก้านะครับ มีไหมมุมอื่นไม่มีมุมละ มาเธอออกที่สี่เจ็ดสี่แปดเอาตัวนี้ง่ายๆ นะครับกับเซตนี้ขาดบ่ได้เลยงวดที่แล้วเนี่ยทุกคนว่าอาจารย์อาจารย์ให้แบบขอแบบ ขอร้องให้ซื้อนะหนึ่งสี่หกนี่ขออาจารย์ขอซื้อเถอะช่วยซื้อผมน้อยนะครับออก สี่อะไรนะหนึ่งสี่ห้า โห ขอโทษขอโทษมีคนทักมาด้วยนะดีนะอาจารย์ ถ้าไม่ออกเนี่ยมันจะเจ็บใจมากกว่านี้เขาพูดอย่างนี้เลยนะดังนั้นก็เอานะรู้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ดังนั้นเลขตัวนี้คือสามหกนะคุณสลับเอาตามอัธยาศัย เนี่ยเลือกเอา ถ้าเกิดออกเวลานี้ล่ะเวลานี้เวลานี้มีไหมลัคนาตั้งเล็งยกหน้ายกหลังได้ สองแปดหก นะครับ ตัดสินใจเอานะจดจดเอาอย่าไปซื้อเยอะเด้อเสียดายตังค์ นะครับ ถ้าเกิดออกนี้ล่ะออกก็ได้ห้าสองห้า นะครับ ถ้าเกิดออกเวลานี้ ได้ หกเจ็ดแปดงวดหลายคนซื้อเลขนี้นะแต่เสียดาย ขันเคี้ยวขันเคี้ยวขันเคี้ยวนะครับ เกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับกับเซตนี้ สาม แปดเจ็ดนะครับคุณก็สลับดูนะครับ เวลาสุดท้ายล่ะนี่เลยนะครับได้ <coughs> สองแปด สองอ้าวสองแปดสี่แล้วแต่ท่านนะ หรือสองแปดห้า ถ้าเกิดผมจะซื้อล่ะผมอาจจะซื้อสองแปดสี่ไม่ก็สองแปดห้า นะครับก็เบิ้ลเบิ้ลตัดไปก่อน ถ้าเป็นอาจารย์ผมล่ะ นี่ครับเหมือนเดิม จับต้องได้ เซตนี้ เอ่อ สองแปดเก้าเพราะเป็นลักษณะนี้ เซตนี้ห้ามขาด เกินได้แต่อย่าขาด เซตได้อีกอ๋อเซตนี้ เดี๋ยวจะซ้ำแล้วนะ สาม เจ็ดแปด เซตนี้ หกเจ็ดแปด ครบยัง ครบหรือยัง ขอดูก่อนเนาะน่าจะครบแล้วเซตนี้มันเยอะไปนะผมแตกไม่ไหวเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้อาจารย์เบี่ยงแหแล้วมันมันเยอะเกินแต่ถ้าเกิดจะซื้อล่ะซื้อได้นะซื้อสองห้าสามแต่เกิดไม่ชอบสองห้าสามก็ซื้อ สอง สาม ห้า นี่ง่ายๆเซตนี้นะมุมดาวนี้ นะครับ หมดยัง เหลืออ๋อเหลือมุมดาวนี้ สอง แปด ห้า นะครับ เนี่ยถ้าจะซื้อซื้อตัวไหนดีโอ้โหพิจารณาสนใจผมอาจจะซื้อแค่สองใบนะครับในกลุ่มนี้อาจจะผมชอบอันนี้ หนึ่งเซต แล้วก็นี่หนึ่งเซต หมดยังอ่ะยังขาดหก เจ็ด แปดอ่ะเรียบร้อยหนึ่งใบสองใบสามใบได้ซื้อแค่สามใบกับเลขที่ไม่ทิ้งเลยคือเลขลดตัวเอง นะครับสอง แปด ห้ามีไหมนี่อ๋อมีนะครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้ ตัวเลขที่คำนวณให้ดาวศุกร์ย้ายราศีนะยามที่ยี่สิบแปดเวลาดังนั้นเลขหกติ่งไว้ไหมแล้วแต่ท่านนะ แล้วแต่ท่าน อันนี้โค้ดระวางเขียนให้ดูแล้ว ตัวเลขที่คำนวณแล้วเยอะที่สุดมีแค่นี้ นะครับมีเซตนี้ เยอะที่สุดสี่ ห้า หก อันนี้ตนุรักษ์ตนุเศษ นะครับ มาตัวเลขที่ผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ถ้าผมจะซื้อเนาะ เอาตัวเองเขียนเนี่ย โอ้ขาดไปเยอะเนาะ <laughs> ก็ย้อนกลับไปเอาจะซื้อตัวนี้แหละนะครับ กับสามหก มีไหมอ่ะสองแปด หมดแล้วถ้าจะซื้อ เสียดายตังค์ นะครับรางวัลที่หนึ่งก็อยากได้ ดังนั้นก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ นะท่านใดสนใจหนังสือก็ทักมานะครับทักมาได้เลย จะหมดแล้วครับ ต่อมา สิ้นปีนี้ใครต้องการดูดวงนะครับทักมา ทักมานะครับจะผูกดวงวางแผนอนาคตว่าเป็นอย่างไร จะลุยต่อหรือจะกลับหรือจะพักผ่อนหรือจะอยู่จะไปจะมาจะทำ อะไรต่างๆเหมือนผมจะผ่าตัดเนี่ย ดาวมนเนี่ยครับโหราศาสตร์เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังเขาไม่นิยมให้ผ่าตัดนะครับผมก็เลือกดาวที่ไม่มนที่สุด เลทมาเรื่อยเลทมาเรื่อยนะครับดังนั้นก็ถึงเวลาอันควรแล้วเพราะเราแก่มากแล้ว ก็ ก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับดังนั้นก็ คนถูกวันที่หนึ่งนิสัยเขานะหนึ่งใส่บาตร กับพระสงฆ์องค์เจ้าทุกเช้า เมื่อก่อนไม่เคยใส่ นะครับ ฝึกสมาธิ ทำบุญกับคุณพ่อกับคุณแม่ตัวเองดูแลพ่อแม่ตัวเองอย่างดี ดูแลลูกอย่างดีเนี่ยครับพฤติกรรมของเขาผมว่าลอตเตอรี่มีทั้งหมดร้อยใบ ทุกท่าน สักวันมันต้องเป็นของเรา นะครับ นั้นก็ขอให้ท่านรวยรวยเฮเฮปังปังมิเตปาหูหาติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองดักได้รางวัลที่หนึ่งขอให้ท่าน ที่ติดตามผมและกำลังติดตามผมได้รางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ